พี่น้องมื้อนี้น้องเพิ่นมาโซ่ซีมือนะพี่น้องให้เบาเล่ซิมคือสิแซ่บเนาะผู้สาวก็งามงามในตำสม <laughs> สาวหอมกับสาวหวมนะเป็นเอื้อน้องกันพี่น้องครับจะมาตำสมเนาะ
ส้ม
แซ่บบ่น้อง
จ้าส้มไม่เท่า
อร่อยเนาะอร่อยมากเนาะ
อร่อย
อร่อยมากๆเลย ตอนนี้เขาก็กินไปที่ยำหอยแล้วนะโอ้ยแซ่บหลายสีมือผู้สาวอร่อยเนาะ
อร่อย
ใหญ่
อืมเบิดแล้วพี่น้อง
จะบ่ใส่ไหม
สบายดี
สบายดี
สบายดีทุกคนมื้อนี้น้องๆสิพามาเฮ็ดหยังมื้อนี้
ตำส้ม
ตำส้ม ภาษาบ้านน้องคือตำส้มจังได๋
ตำ ก็ตำส้มคือกัน
ตำส้มคือกันบ่
เลย
โอ้ตำส้มหยังมื้อนี้
ปุน
ตำส้มข้าวปุ้นโอ้นี่พี่น้องมื้อนี้
เลยตำข้าวปุ้น
น้องเพิ่นมาโซ่ซีมือนะพี่น้องให้เบาเล่ซิมคือสิแซ่บเนาะผู้สาวก็งามงามในตำส้ม <laughs> สาวหอมกับ สาวหวมนะเป็นเอื้อน้องกันพี่น้องครับจะมาตำส้มเนาะให้เบาเล่ซิมนะมันเว้นพี่น้องไปมาเบิ่งเลยว่ามีส่วนประกอบหยังแน่มีหยังแน่เนี่ย บักเพชร
กระเทียมแล้วก็มะเขือเทศ
โอ้บักเทียม มีข้าวปุ้นเนาะปลาแดกปลาแดกแม่บุญล้ำบ่
แม่น
โอ้มีแม่บุญล้ำอีกเนาะโอ้คักคักคักพี่น้อง
แม่บุญล มีมะเล่นมะนาว
เนาะ บักเล่นเนาะเอาตำเลย ตำเลยสิพาทุกคนมาซิมเนาะ สิแล้วแล้วบ่น้อง
แล้วแล้วบ่ แล้วแล้วบ่แม่นดอก
แล้วแหละ
สิแล้วแล้ว
เลย
ใส่คอเบิ่งเนี่ยป้าพี่น้องคือใส่แดงแต่มักเผ็ดๆบ่
ได้ตัวเท่าไหร่ ได้ตัวเท่าไหร่
ร้อนแดงแล้วเนาะ
จัดจัดอ่ะ
จัดๆแล้วเนาะ
สองแสนเนาะ
น้ำลายไหลเลย
โอ้บ่เลยกลืนน้ำลายได้เนี่ย
เหื่อยเหื่อยเลย
วันนี้ได้กลืนน้ำลายอยู่ป่ะ
คือ
กลืนเนาะ
หากินอยู่
โอ้
พร้อมเนาะ
นี่พี่น้อง สุดยอดเลยสีมือ สาวหอมกับสาวหวมนะพี่น้องตามชนบทประมาณนี้เนาะ เจ้าก็ตำข้าวปุ้นพี่น้องให้เบาเล่กับทีมงานเนี่ยเลยซิม จะได้ทีมงานเฮาสิบ่เผ็ดบ่
สบายดี เอฟ ซี บาวตะเล
สิบ่เผ็ดบ่
โอ้ยน้ำเบิ่งยันสิให้น้ำบ่จัก
อ๋อ
ให้น้ำผู้สาวบ่แม่นแน่เนาะให้น้องเพชร
นี่
ซิมซิมซิมมาเนี่ย
ให้น้ำเพชรได้นี่
ชิมเลยชิมเลย ชิมกัน
ฮะให้คอยบ่ซิมบ่โอ้
อืม บ่าว
นั่งไก่ผู้สาวอยู่เนาะ
บ่าวลาวใต้เพิ่นก็นั่งไก่ผู้สาวหน่อยหนึงพี่น้อง
สาวหอมเด้
<laughs> หอมเนาะ
คอยหยาดแม่เด้
เป็นเมกะเบื่อเลยเป็นเมกะเบื่อต้อมดอกไม้
บ่แม่นนั่งไกลได้นี่คอยหยาดแม่ได้นั่งไกลๆอยู่
พร้อมตำข้าวปุ้นที่
หอมทั้งคนนำ
เอา
บ่ ก่อนเบาเบาเล่เบิ่ง
บ่นะ
เบิ่งอาจิ
เป็นตาแซ่บนะ
เดี๋ยวอยู่บ่พี่น้องเบิ่งเด้อ
อ่ะเอฟซีพากิน
มาตวง
นี่ท่านผู้ชม
โอ้
เอฟ ซี มาเบิ่งโอ้หลายหลายเนาะ
ที่มาถ่ายเนาะ
เอฟ ซี อ้ายบ่นี่ โอ้โดยโอ้ย
นี่นี่นี่ มาเสียบนี่
อืม เป็นจังได
เติมเติมเติม
เข้มๆหน่อยหนึ่งบ่
ผักแล้ว ไปเรื่อง
อ๋อพี่น้องโอ้ สาวต่ำเนาะสุดยอด
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
สุดยอดบ่แซ่บอีหลีเนาะ
สุดยอด แซ่บแซ่บ
ไปท่านผู้ชมสิพามาซิมเนาะซิมือน้องๆว่าเป็นจังไดแน่เนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทีมงานเฮาก็กำลังพี่น้องเผ็ดกับพ่อเผ็ด
บ่เผ็ดดอกกูดิ
อืม บ่เผ็ดบ่
น้องๆอเมริกา
แม่นแล้วเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็
เพิ่นต้อนรับได้ดีเด้
สิไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ่าวเนาะ
เนี่ยเนี่ย
กินเด้
ตามขับปุ่นพี่น้องโอ้
อยากแหละ ต้อนรับอย่างดีเนาะเบาเลยเนาะ
แม่น
ต้อนรับเฮาอย่างดีได้เหมือนทีมงานเฮา
อืม
น้องหอมเพิ่นต้อนรับตำข้าวปุ้นให้กินพี่น้องนี่นะตาก็
คกก็แบบใหญ่ๆเลยเนี่ยซับโตน้องหอมเลยเด้อ น้องหอมอันนี้ส่วนผู้บ่าวฟังไทยมากินเนี่ย
มาเด้อมากินน้ำกัน
เอ้ยผู้นั้นเนี่ยส่วนเนี่ย
แซ่บๆเลยเนาะ
มาเด้อ
จ้าเนาะจ้าหยัง
จาน้ำกัน
จ้าสมบ่
จ้าสมบ่
จ้าสมเนาะแม่นได้เนาะ
แม่ภาษา
จาตำข้าวปุ้น
จ้าตำข้าวปุ้นพี่น้อง
จ้าตำข้าวปุ้นเนาะ
อืมโอ้
บ่มีบ่มีเนาะแบบภาษาบ่มีเนาะ
คกใหญ่เป็นใหญ่เลยพี่น้อง
เอา
ผู้สาวก็งามงาม
เอาภาษากลาง
ขาว
โอ้ยผลหน้าตา คือสีหวานขนาดเนาะ เอารวมเลยแม่บ่โกบ่ตอน
มาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้โอ้มาลองกินเขาวนำอันนี้แม่บ่
อืม เอาโก
แม่
โอ้ฮักแพงกันได้แม่เด้อ
เลย
มันเป็นแม่ของสาวโฮมนะพี่น้องสาวหวมนี่ก็น้องเนาะ
แบ่งกัน
ผู้นี้ยังเฮียนบ่
ยังเฮียน
โอ้ยังเฮียนเนาะ จักปีแหละผู้นี้
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี
โอ้เป็นสิบเจ็ดปีมีผู้บ่าวแล้วบ่
บ่
บ่มีเนาะลูกหลาบ่
สิบเจ็ดปีบ่
แม่น ลูกลา ผู้หญิงคนนี้เลยเป็นลา
โอ้ผู้นี้ผู้หญิงลูกหลาเนาะ
สาระ
ที่เป็นเอื้อยน้องกันเบิดท่านผู้ชมนี่เป็นแม่แล้วเนาะ เป็นกัน กินตำข้าวปุ้นพี่น้องอยู่บ้าน หนองหอมเนาะ เบิ่งลองซีมเนี่ยซีมือผู้สาวนี่คือสิแซ่บเนาะ
เนาะพี่น้อง
ยาว
มากิน
แซ่บบ่เนาะ
จ้าส้มนะครับ
อร่อยเนาะอร่อยมากเนาะ
อร่อย
อร่อยมากๆเลย
แซ่บลาย
อืมทางภาษาทางบ้านขออนุญาตถามแซ่บเนี่ยได้
เหยียบ
เหยียบเหยียบแซ่บเนาะบ่แซ่บนี่โยเหยียบบ่เหยียบ
หาเยียบหาเยียบ
อืมครับโอ้พี่น้องพี่ตำข้าวปุ้นเป็นเส้นเป็นเส้น ผู้นั้นคือเงาๆหน่อยหนึงเผ็ดบ่
เสียดายแต่น้องสาวบ่ตัดเนาะ
เผ็ดบ่ผู้นั้น
เสียดายน้องสาวบ่ตัดนี่นะ
<laughs>
จะได้ดีก็ตาจ้ะ
ทีมงานหาจะได้บ่โก้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะผู้นี้ยังแซ่บแล้วเนาะ
โอ้ย สุดยอดพี่น้อง
แซ่บพี่น้องสีมือผู้สาว
บอกให้ตัดตัดไปที่รถ
ผู้นี้แหละบ่ยอกบ่ยอก
มื้อนี้
บ่ยอกเด้อ
โอ้มันก็ยากอันนี้ได้
เป็นกันเองเด้อพวกอ้ายบ่
แม่น
แต่ไปทำไม่ได้
ตอนนี้เขาก็กินไปที่ยำหอยแล้วนะโอ้ยแซ่บหลายสีมือผู้สาวอร่อยเนาะ
อร่อย
ใหญ่
อืม หมดแล้วพี่น้อง
ไปเล่นน้ำ
แซ่บหลายเนาะผู้สาวแซ่บบ่
ข้าวปูดน้องเคยกัน
เบาโก้ได้แซ่บบ่
แซ่บจนบ่ ปากเลย
มันไหนเที่ยว
อืม
ความมันแซ่บ
นั่น
แซ่บเนาะอร่อยเนาะ
อร่อยมากครับ
อืมแซ่บเนาะแม่เนาะ
โอ้สมัยยากขนาด
แซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บลาย
แซ่บหลาย
ครับครับครับมามาได้มาทีมาอย่างนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ มากะชนะกันมาตำอีกมาซื้ออีก
เด้อบ่ยากดอกสิมาตลอดอยู่ดอกอยู่นี่มาหาผู้สาวนี่
เออ เราว่าเมียให้มา
คันแม่ให้มาคันบ่ว่าหยัง
มา
สาวหอมกินข้าว <laughs> แซ่บอีหลีเด้อเนาะ
ว่าเนาะไม่โป๊ะครับ
แซ่บ ถ้าบ่แซ่บก็บ่กิน
ดูการเนาะ
<laughs>
โอ้
เขาเขานี่เขาเองวะ
น้องทันไป เขาหน้า
งามเนาะ เออเขาปีนี้บ่
โดยมันแหละ
ม่วนเนาะเขาเห็นงานเนาะ แล้วก็ไม่ถ่ายโอ้
เอ๊ะโทรศัพท์
หน้าน้องจะขายตีนาสาวลาวเนาะ จังซี่
เห็นคลิปซอสเนี่ย
เป็นบุญหัว
กินบ่
ขายคือตีนาสาวลาว
เห็นคลิปซอสอีเกียลง โบโก้
จะให้เป็นตีนาสาวลาวเลยเด้
อารมณ์ โบโก้
แต่ก็ลงเป็นหมื่นเลยนะ
เอาลงเตี้ยนี่คลิปซอส
ผู้นี้ก็คือกันตีนาสาวลาว
ถ่ายเลย ว่าอย่างนี้ยังบ่ทันจบคลิป
มื้อหน้าน้องเฮ็ดเลือดแป้งเป็ดเป็นบ่
ซื้อเป็ดมาบ่
เป็นบ่
บ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเนาะ
ให้บริ เฮ็ดให้กินติ
นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็กินข้าวเทียมห้อยแล้วนะพี่น้องกับน้องๆเนาะนี่เอาขอบใจหลายๆเด้อ เฉพาะเลี้ยงมื้อนี้คันบ่พวกเบาเล่หิวเด้อนี่ใส่ขาดเมื่อเฮือนมาฮอดเด้อ <laughs> ขอบใจขอบใจเนาะท่านผู้ชมก็มีหยังหลายเนาะ เบาเล่ก็สิได้จบคลิปไว้เนาะก็อย่าลืมฝากติดตามเบาเล่คือเก่าเนาะถ้าอยากให้เบาเล่เฮ็ดคลิปหยังกับน้องๆก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ สบายดี เอฟ ซี นะสบายดี ไว้พบกันโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเนาะ พวกเขากับทีมงานก็สิได้เดินทางกลับเลยพี่น้องค่ำแล้วเนาะ ไปทีมงาน
ไป
กลับกลับเนาะวันนี้เนาะ
เออครับครับครับ
อ่าท่านผู้ชมไว้พบกันโอกาสหน้าเนาะ ให้เบาหลีเฮ็ดคลิปหยังก็สามารถคอมเมนต์ได้แล้วนี่ก็เป็นเฮือนของน้องหอมพี่น้อง นี่แหละหมู่บ้านเนาะบ้านชนเผ่ากระตู้พี่น้องชนบท